สวัสดีค่ะพบกับเซลต้าอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาลูกค้ามาดูกระบะตอนเดียว นะคะสี่คูณสี่นะคะ ลูกค้าตัวนี้ขับสี่นะคะ ลูกค้าแต่งแบบหล่อๆเลยค่ะ ลูกค้าสำหรับเจ้ารีโวหน้าหมูป่าตัวนี้นะคะ เป็นปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ลูกค้าเป็นเครื่อง สองจุดแปด นะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้า พร้อมกับแม็กใหม่ยางใหม่แต่งให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อย นี่ นี่ค่ะ ข้างในนะคะเดิมๆเลย สีสวยมากค่ะ ลูกค้าเป็นเครื่อง สองจุดแปด นะคะ นี่ ไมล์หลักหมื่นนะคะ ลูกค้าสีเทาดำเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีมาก ลูกค้ามาไวไปไวมากค่ะ อ่า นี่ค่ะ เป็นยางใหม่นะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ ช่วงล่างเดิมเลยนะคะ ลูกค้าเปลี่ยนล้อให้ค่ะ ลูกค้า นี่สี่คูณสี่ดิฟล็อกค่ะ ใครที่สนใจนะคะ อยากจะเข้ามาดูรถนะคะโหมาได้เลยค่ะ ลูกค้า มีให้เลือกหลายคันหลายรุ่นหลายราคาเลยค่ะ ลูกค้าตัวนี้เป็นป้ายสุราษฎร์นะคะ นี่ ช่วงล่างก็จะเป็นประมาณนี้เลย นี่ มีป้ายทะเบียนสุราษฎร์นะคะเดี๋ยวเปลี่ยนป้ายกรุงเทพให้ นี่ไฮรักรีโวนะคะ ลูกค้า สีสวยมากค่ะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ นี่เลยค่ะ มาได้เลย นี่ค่ะ สีสวยแล้วก็สีเดิมด้วยนะคะ ลูกค้าสีเทาเมทัลลิก เทาดำเมทัลลิกนะ อ่ะนี่ประตูไฟฟ้าระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ ลูกค้ากุญแจรีโมท นี่ นี่ค่ะไมล์แท้ไมล์เดิมเช็คศูนย์ได้เลย วิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม ระบบทัชสกรีน แอร์นะคะ ลูกค้า บลูทูธต่างๆนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ ลูกค้า Airbag เอ บี เอส นะคะ เกียร์เนาะ นี่โฟอยู่ตรงนี้นะคะ ปรับได้เลยค่ะ ลูกค้า รถสวยมากค่ะ ลูกค้านี่ รับประกันนะคะ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมค่ะ ถ้าเกิดลูกค้าท่านใด อ่ะ เช็คแล้วรถชนแบบหนักมาถึงเครื่องถึงตัวอะไรเงี้ย เอามาคืนค่ะ รับซื้อเต็มจำนวน นี่อ่ะนะคะ แต่ที่นี่บอกไว้เลยว่า ไม่ผิดหวังค่ะ นี่ค่ะสำหรับเจ้ารีโวคันนี้นะคะ นี่เข้ามาดูรถได้เลยนะคะ ร้านอยู่กรุงเทพหนองจอกค่ะ เปิดทำการทุกวันตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะคะ ลูกค้าติดต่อเซลต้าได้เลยตามเบอร์โทรที่ให้ไว้หน้าจอนะคะ ลูกค้าอยากได้รถคันไหนอยากดูรถรุ่นคันไหนก็สามารถนะคะ โทรศัพท์นะคะ ยกหูโทรหาเซลต้าได้เลยค่ะ นี่อ่ะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตัวนี้เป็น Toyota Revo สองจุดสี่ เอ้ย สองจุดแปด นะคะ ตอนเดียวสี่คูณสี่คูณสี่นะคะ หรือขับสี่นั่นเองค่ะ ลูกค้า ราคาอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ลูกค้าใดสนใจก็ ทักแชทหรือ โทรมาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้เซลต้าไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ